แมวเหมียวเล็กๆเด็กเล็กเด็กน้อยเล่นอะไรกัน <laughs> อ่าน้องสามสหาย สามสหายน้องเล็ก ขาวดำสามสีจมูกแด่น อีกหนึ่งสหายไปไหนลูก อีกหนึ่งสหายอะไรเปลอะไปไหนล่ะ มาเล่นกันตรงนี้อุ้ยเล่นกันเล่นกันไม่มีแม่เนาะ ไม่มีแม่แต่หนูก็เล่นกับเพื่อนๆได้ <laughs> หนูก็เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับพี่ก็ได้ พี่อยู่ทางนี้เหมียวหนึ่งไงนี่ นี่พี่สี่สหาย พี่สี่สหาย อันนี้แม่เขาก็ไม่อยู่แล้ว แม่เขาชื่อ แม่อะไรลูกอัญชลี แม่อัญชลีไปไหนแล้วไม่รู้ ทำหมันแล้วหายเลย น้อง เล็กน้องเล็กสามอนงสามสหายนี่ไม่มี ไม่มีแม่ หลวงปู่ช่วยไว้สามสหาย อันนี้น้องๆดำๆนี่ก็ สี่สหายเหมือนกันลูกลูกแม่อัญชลีเหมือนกันนะ อันนี้ไม่มีแม่ เล่นอาศัยเล่นกับพี่เนาะ เล่นกับพี่อยู่ร่วมกันตรงนี้สบายใจเด็กวัดโป่งชัยครับ วันนี้หลวงปู่มาทำงาน ทำงานเก็บกวาดใบไม้ดูแลเรื่องความสะอาด น้องเหมียวมานั่งเล่นด้วย ครับก็ ถ่ายคลิปออกช่องนี้ให้ดูกันสักหน่อยนะ <laughs> ช่องนี้ไม่ค่อยได้ออก ช่องปอสิทธิวรวงศ์ ไม่ค่อยได้ออกนะ ออกเป็นต่อต่อไปแล้ว <laughs> ช่องนี้เลยทำเป็นต่อต่อไปไง นะช่องนี้ช่องปอสิทธิวรวงศ์เป็นต่อต่อ เข้าไปดูได้เนาะให้ทุกคนทุกท่านเข้าไปดูได้ในช่อง ต่อต่อเข้าไปดูว่าปอสิทธิวรวงศ์ จะมีคลิปต่อต่อเป็นคลิปสั้นๆ เป็นคลิปสั้นๆให้ ทุกคนได้ได้ดูได้รู้จักวัดโป่งชัยช่องนั้นเป็นการ ประชาสัมพันธ์เรื่องวัดไป ช่องน้องเหมียวนานๆออกทาง YouTube ครั้งหนึ่ง เนื่องจากช่องนี้ <laughs> ทาง YouTube ก็ ไม่มี ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะตอนนี้ เนื่องจากว่าตัวก่อนนั้นเคยมีแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็โดนปิดไป ปิดไปตอนนี้ก็เลยไม่มี ไม่ได้ขึ้นมา ก็ต้อง รอโอกาสต่อไป ก็ไม่เป็นไรฮะ <laughs> มีผู้ชมน้อย แต่การ ติดตามเยอะ ติดตามเยอะแต่ผู้ชมน้อยก็ยังไม่ได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นเนาะ ก็ ถ่ายทำประชาสัมพันธ์เรื่องน้องเหมียว ให้ดูทาง ช่อง YouTube ปอสิทธิวรวงศ์ช่อง YouTube แอลเหนือกันเจ้าและช่อง YouTube ดูดีสุขใจ ดูดีสุขใจก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนื่องจากผู้ติดตามน้อยผู้ชมก็น้อยนะก็ไม่ได้ไม่ได้ค่อยได้ออกเท่าไหร่ ออกช่องแอลเหนือกันเจ้า ต่อเนื่องอยู่ทุกวันเนาะ ครับก็ฝากทุกคนทุกท่านรับดูรับชมด้วยเนาะทุกๆช่องเลย ช่องต่อต่อก็มีเนาะต่อต่อ ต่อต่อก็ช่องปอสิทธิวรวงศ์เนี่ยเนาะ ก็เข้าไปดูได้เนาะ อันนั้นไม่มี ไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรมากเป็นการ อวยพรให้พรให้ศีลให้พรเป็นคลิปสั้นๆครับ ดูเพื่อความสุข สั้นๆ ประชาสัมพันธ์เรื่องวัดนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอ นำให้ทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชมไว้เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับรู้รับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆของวัดโป่งชัยของน้องเหมียววัดเด็กๆวัด น้องไก่ด้วยน้องไก่ น้องไก่ตัวนี้ไม่ออกมาได้ตรงนี้แล้ว ก็ดีเหมือนกันเนาะ ถ้าไก่ไม่มาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเขาอยู่ข้างหลังนู้นแหละไม่เป็นไรเนาะ จะได้ไม่ได้ไปกวนข้าวในนาเขาข้าวในนาเขาอยู่ด้านหน้าเนี่ย ถ้าไปกวนตรงนั้นก็เขาก็จะทำร้ายเอาได้ ให้ไก่อยู่ด้านหลังนู้น <laughs> ด้านหลังนู้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ